สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยกันนะคะ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วง บุนนาค เกิดในสกุลบุนนาคเมื่อ พ.ศ. สองสามห้าหนึ่ง ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นบุตรของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ ดิศ บุนนาค และท่านผู้หญิงจันทร์ ด้านการเมืองการปกครอง สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ได้เข้ารับราชการแผ่นดินตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง จนถึงสมัยรัชกาลที่ห้า และมีบทบาทสำคัญทางการเมืองการปกครอง เช่น ในขณะเป็นพระยาศรีสุริยวงศ์ ในปลายสมัยรัชกาลที่สาม ได้มีความเห็นร่วมกับเจ้าพระยาคลัง ดิศ และเสนาบดีกรมมหาดไทย พระยาราชสุภาวดี และขุนนางคนอื่นๆ ว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎสมควรเป็นพระเจ้าแผ่นดินสืบต่อจากรัชกาลที่สามยิ่งกว่าเจ้านายพระองค์อื่นๆ ด้านกฎหมาย ในช่วงสมัยที่เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน ได้มีผลงานสำคัญในการตรากฎหมายลดอัตราดอกเบี้ย พ.ศ. สองสี่หนึ่งหนึ่ง จากเดิมซึ่งคิดเป็นร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ หรือร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบ ต่อปี ลดลงไม่เกินร้อยละ สิบห้า ต่อปี ซึ่งเป็นกฎหมายสำคัญที่ช่วยสกัดกั้นมิให้คนต้องกลายเป็นทาส และมีการออกกฎหมายพยาน พ.ศ. สองสี่หนึ่งสาม เพื่อป้องกันไม่ให้ถ่วงคดี เป็นต้น ด้านการต่างประเทศ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ได้มีส่วนร่วมในการเจรจาทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรี และการพาณิชย์กับมหาอำนาจตะวันตก เช่น อังกฤษใน พ.ศ. สองสามเก้าแปด เป็นผลสำเร็จ แม้จะต้องโอนอ่อนผ่อนตามไปบ้างในยุคล่าอาณานิคม แต่ไทยก็สามารถรักษาเอกราชไว้ได้ ด้านการพัฒนาประเทศ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ได้ทำนุบำรุงประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหลายด้าน เช่น เป็นผู้อำนวยการสร้างวังที่เมืองเพชรบุรี ได้สั่งรื้อบ้านที่ไม่เป็นระเบียบบริเวณกำแพงพระบรมมหาราชวัง ทั้งด้านในและด้านริมน้ำออกจนหมด ขยายถนนกำแพงรอบเมือง สร้างตึกแถวและตลาดท่าเตียน ขยายถนนบำรุงเมือง ถนนเฟื่องนคร สั่งให้ขุดคลองนครเนื่องเขต และอำนวยการขุดคลองเปรมประชากร ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ เป็นผู้ริเริ่มประเพณีทำบุญวันคล้ายวันเกิดเป็นครั้งแรก ซึ่งต่อมาประเพณีได้แพร่หลายไปในหมู่พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนาง และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
บาทหลวงปาลกัว มีนามเต็มว่า ฌอง บัปติสต์ ปาลกัว เป็นชาวฝรั่งเศส ได้บวชเป็นบาทหลวงและเดินทางเข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนา นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทย เมื่อปี พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ต่อมาได้รับศาสนสถิตเป็นมุขนายกมิสซังแห่งมัลโล ขณะมีอายุได้เพียง สามสิบแปด ปี โดยแบ่งเขตการปกครองคณะมิสซังในประเทศไทยด้วยกันกับพระสังฆราชโวลี และต่อมาในปี พ.ศ. สองพัน สามร้อยแปดสิบห้า จึงได้ปกครองคณะมิสซันในเขตประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว และถึงแก่มรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยห้า รวมเวลาที่พักอยู่ในประเทศไทยนานกว่า สามสิบ ปี ผลงานสำคัญของบาทหลวงปาเลอกัว ด้านวัฒนธรรม บาทหลวงปาเลอกัวเป็นผู้สนใจเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย จึงได้เขียนหนังสือว่าด้วยเมืองไทยออกเป็นภาษาต่างประเทศหลายเล่ม ทำให้ชาวต่างประเทศเข้าใจความเป็นไปที่แท้จริงของเมืองไทย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Description du Royaume Thai au Siam ได้แปลออกเป็นภาษาไทยที่มีชื่อว่า เล่าเรื่องกรุงสยาม และพิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก งานเรียบเรียงสำคัญอีกหนึ่งชิ้นก็คือ สรรพนจนะพาราไทย เป็นพจนานุกรมสี่ภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ และภาษาละติน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ บาทหลวงปาเลอกัวเดินทางกลับประเทศฝรั่งเศสเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชหัตถเลขาฝากพระบาทหลวงปาเลอกัวไปถวายแด่พระสันตะปาปา ปีโอที่เก้า เมื่อบาทหลวงปาเลอกัวกลับประเทศไทยก็ได้นำ ลาของพระสันตะปาปามาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วย นอกจากนี้ บาทหลวงปาเลอกัวยังอนุญาตให้บาทหลวงลูวิสได้เป็นล่ามกับคณะทูตไทยอัญเชิญพระราชสาส์นและเครื่องราชบรรณาการออกไปเจริญพระราชไมตรีแด่จักรพรรดินโปเลียนที่สาม ณ กรุงปารีส เพราะทูตคณะนี้ไม่มีล่ามภาษาฝรั่งเศส ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระนีต ประวัติ มีพระนามเดิมว่า กอร์ราโด เฟโรชี เกิดเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นชาวนครฟลอเรนซ์ ประเทศอิตาลี ท่านมีความสนใจและได้ศึกษาวิชาทางด้านศิลปะ จนมีความสามารถด้านประติมากรรมและจิตรกรรม จนได้รับตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ ผลงานสำคัญ ด้านศิลปกรรม ศาสตราจารย์กอร์ราโด เฟโรชี เข้าเป็นข้าราชการในตำแหน่งช่างปั้น กรมศิลปากร กระทรวงวัง เมื่อ พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยหกสิบหก ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์ช่างปั้นหล่อ แผนกศิลปกรสถานแห่งราชบัณฑิตสภา แล้วย้ายมาเป็นช่างปั้นสังกัดอยู่ในกองประณีตศิลปกรรม กรมศิลปากร กระทรวงธรรมการ ประมาณปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านได้เป็นผู้วางหลักสูตรการศึกษาด้านศิลปะของไทยให้มีมาตรฐานทัดเทียมกับโรงงานศิลปะในยุโรป โดยเริ่มวางหลักสูตรวิชาจิตรกรรมและประติมากรรมในระยะเริ่มแรกให้ชื่อโรงเรียนประณีตศิลปกรรม ทำการสอนให้กับผู้สนใจที่เป็นข้าราชการและคนไทยทั่วไป ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนศิลปากรแผนกช่าง ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ และในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ได้ยกฐานะเป็นมหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ศาสตราจารย์กอร์ราโด เฟโรชี ได้ขอโอนสัญชาติจากสัญชาติอิตาลีมาเป็นสัญชาติไทย และเปลี่ยนชื่อเป็นนายพีระศรี ท่านได้ใช้ชีวิตเป็นอาจารย์สอนลูกศิษย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต
ลาลูแบร์ หรือ ซีมง เดอ ลาลูแบร์ เป็นชาวฝรั่งเศสที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าคณะราชทูตฝรั่งเศส ร่วมกับโกล เซเบอเร ดู บูแล เดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาเมื่อ พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ เพื่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาซึ่งตรงกับสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในการเจรจากับอยุธยาเพื่อการค้าของฝรั่งเศส ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามสัญญาการค้าที่เมืองลพบุรี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ผู้แทนฝ่ายไทยที่ลงนามคือ ออกญาพระเสด็จผู้รักษาการตำแหน่งเจ้าพระยาคลัง และพระศรีพิพัฒนรัตนราช สำหรับผู้แทนฝรั่งเศสคือ ลาลูแบร์ และเซเบอเร ลาลูแบร์กลับถึงฝั่งฝรั่งเศสในเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ฝรั่งเศสพอใจกับสัญญาฉบับนี้มาก แต่ไม่ได้มีโอกาสปฏิบัติตามสัญญาเพราะอยุธยาเกิดการกวาดล้างอำนาจและอิทธิพลของฝรั่งเศสเสียก่อน ลาลูแบร์ นอกจากจะเป็นหัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศสแล้ว เขายังได้รับคำสั่งให้สังเกตเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยาที่พบเห็น และบันทึกข้อสังเกตทั้งหลายเหล่านั้น เพื่อนำกลับไปรายงานให้ราชสำนักของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่แห่งฝรั่งเศสทรงทราบ บันทึกเหล่านี้ได้กลายเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีคุณค่าต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์ พระยากัลยาณไมตรี หรือ ดร.ฟรานซิส บี แชร์ เป็นชาวอเมริกันและเป็นศาสตราจารย์ทางด้านกฎหมายจากมหาลัยฮาร์วาร์ด ได้เข้ามาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศของไทย เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และยังได้ทำคุณประโยชน์ให้กับชาติไทยเป็นอย่างมาก จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็น พระกัลยาณไมตรี ได้ดำเนินการแก้ไขข้อผูกพันที่ไทยมีต่อประเทศต่างๆ ตามสนธิสัญญาที่ทำไว้ในสมัยรัชกาลที่ห้า เรื่องที่คนในบังคับต่างชาติไม่ต้องขึ้นศาลไทย และจะเก็บภาษีขาเข้าจากประเทศได้ไม่เกินร้อยละสาม ทำให้สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศแรกที่ยินยอมการยกเลิกข้อกำหนดอัตราภาษีและสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ภายหลังที่ไทยประกาศและบังคับใช้ประมวลผลกฎหมายที่ได้แก้ไขตามมาตรฐานตะวันตกแล้วห้าปี นอกจากนี้ท่านได้เป็นผู้แทนรัฐบาลไทยไปเจรจากับประเทศต่างๆ ในยุโรปเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ประเทศยุโรปต่างๆ จำนวนสิบประเทศต่างตกลงยินยอมลงนามในสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์ฉบับใหม่ ท่านได้เป็นผู้ทูลเกล้าถวายคำแนะนำเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองและเสนอข้อแก้ไขเกี่ยวกับปัญหาการคลัง อำนาจของอภิรัฐมนตรีสภา การมีสถานนิติบัญญัติ การร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่มี สิบสอง มาตรา สำหรับการบริหารประเทศแด่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
หมอบรัดเลย์ หรือ ดร.บีช แบรดเลย์ เป็นหัวหน้ารัฐมนเป็นหัวหน้าคณะมิชชันนารีรุ่นที่สาม จากสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนาเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ผลงานสำคัญด้านการพิมพ์ หมอบรัดเลย์จัดตั้งโรงพิมพ์หนังสือไทยเป็นคนแรก รวมทั้งคิดสร้างเครื่องพิมพ์ไม้ใน พ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อมารัชกาลที่สามโปรดเกล้า ให้เจ้าให้จ้างโรงพิมพ์ของหม่อมรัดเลย์ พิมพ์หมายประกาศห้ามสูบฝิ่นจำนวน เก้าพัน ฉบับ ซึ่งเป็นหนังสือราชการขึ้นตั้งขึ้นแรกที่ใช้วิธีการพิมพ์ต่อมาหม่อมรัดเลย์ ได้คิด หล่อตัวพิมพ์อักษรไทยขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ หลังจากนี้ ยังได้ออกหนังสือพิมพ์รายรายเดือนชื่อ บางกอกรีคอร์เด รีคอร์เดอร์ โดยตัวท่านเองเป็นบรรณาธิบดีการ นับตั้งแต่หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของไทยด้านการแพทย์ หมอบรัดเลย์เป็นผู้นำวิชาการการแพทย์แผนใหม่มาเผยแพร่ในประเทศไทยเป็นคนแรก โดยได้เริ่มต้นผ่าตัดครั้งแรกในประเทศไทย นอกจากนี้ ยังนำวิธีการรักษาโรคแผนใหม่ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกัน ไข้ไข้ทรพิษมาในใช้ในเมืองไทย รวมถึงการเผยแพร่วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์เบื้องต้นอีกด้วย ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี หมอบรัดเลย์เป็นผู้เผยแพร่ประวัติศาสตร์ไทย ตำนานไทย ขนบธรรมเนียมไทย ความรู้ภาษาไทย รวมถึงศาสนาและประเพณีไทยให้ ให้ชาวต่างประเทศได้รู้จักอย่างทั่วถึงขณะเดียวกัน ก็เป็นผู้นำขนบธรรมเนียมประเพณีแบบตะวันตกมาเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักเจ้านายขุนนางไทย ทำให้เกิดความเข้าใจในขณะและขนบธรรมเนียมประเพณีของกันและกัน อันมีส่วนช่วยให้การติดต่อระหว่างประเทศดียิ่งขึ้น หมอบรัดเลย์เป็นผู้นำวิทยาการสมัยใหม่และแบบตะวันตกเข้ามาเผยแพร่ นับว่าเป็นรากฐานส่วนหนึ่งที่มีความช่วย สร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าให้แก่สังคมไทย
ออกญาโกษาธิบดีปาน ออกญา โกษาธิบดีปาน ชื่อเดิม ปาน เป็นน้องชายของพระยาคลังหรือเจ้าพระยาโกษาธิบดีเหล็ก ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่ออายุยี่สิบปี ได้เข้ารับราชการกับพี่ชาย หลังจากนั้นสิบห้าปีต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นออกญาพระพิสุนทร ปาน เป็นหัวหน้าคณะทูตเดินทางไปสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส เมื่อ พ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ผลงานสำคัญด้านต่างประเทศ ออกญาพระวิสุสุนทร ปาน ได้นำคณะทูตของไทยเข้าเฝ้าพระพุทธ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ กษัตริย์ฝรั่งเศส พ.ศ. สองพัน สองร้อยสิบเก้า โดยทำหน้าที่เป็นผู้แทนของราชสำนักอยุธยาได้ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีเข้าเฝ้าของฝรั่งเศส จนถึงกับการได้รับการชุ่มเชยจากชาวฝรั่งเศสว่า ราชทูตไทยนี้ผู้นี้มีกิริยาท่าทางและวาจาที่งดงามมาก การเดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรีราชการฝรั่งเศสของออกญาพระภิกษุสุนทรปาน ช่วยสร้างความสัมพันธไมตรีระหว่างไทยกับฝรั่งเศสเป็นอย่างแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นับเป็นผลดีการป้องกันคุกคามของออนดารา ฮอนดา ฮอลันดา ขณะที่พร่ำสำนักอยู่ในฝรั่งเศส ออกญาพระภิกษุสุนทรปาน ได้นำเดินทางไปสถานที่ต่างๆ และทำการจดบันทึกข้อความในเรื่องต่างๆที่พบเห็นอย่างละเอียด และเมื่อเดินทางกลับถึงอยุธยาใน พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบ ก็ได้นำบันทึกเหล่านี้กราบถวายบังคมสมเด็จพระนารายณ์มหาราชให้ทรงทราบเรื่องราวต่างๆอย่างถี่ถ้วนและถูกต้อง สมัยสมเด็จพระเทพพระเพทราชา ออกญาพระภิกษุสุนทรปาน ได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นเจ้าพระยาคลังหรือเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน โดยมีหน้าที่ควบคุมราชการเกี่ยวกับต่างประเทศ ออกญาโกษาธิบดีปาน เป็นขุนนางที่สร้างชื่อเสียงและเกียรติภูมิให้กับชาติและบ้านเมืองในสมัยอยุธยา ช่วยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับฝรั่งเศสให้มีความใกล้ชิดและมีความเข้าใจกันมากขึ้น ทำให้อยุธยาสามารถดึงฝรั่งเศสมาถ่วงดุลอำนาจกับฮอนดาลาฮอลันดาได้ตามวิเทโสบายที่ทางอยุธยาได้กล่าวไว้
หม่อมราโชทัย หรือหม่อมราชวงศ์กระต่าย เป็นพระโอรสของกรมหมื่นเทวานุรักษ์ ซึ่งเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมขุนอิศรานุรักษ์ เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบสอง ได้ถวายตัวเป็นข้าหลวงในสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้ามงกุฎขณะทรงผนวช และได้เรียนภาษาอังกฤษจนสามารถพูดได้และเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว จนดำรงตำแหน่งล่ามหลวงประจำคณะผู้ไทยไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอังกฤษเป็นครั้งแรก ผลงานสำคัญ ด้านการต่างประเทศ หม่อมราโชทัยได้ดำรงตำแหน่งล่ามหลวงประจำคณะผู้ไทยได้ไปเจริญสัมพันธไมตรีกับอังกฤษในสมัยรัชกาลที่สี่ ก่อให้เกิดผลดี ต่อการต่างประเทศ ด้านการศาล ภายหลังจากที่หม่อมราโชทัยได้ไปราชการต่างประเทศในตำแหน่งล่ามประจำคณะไทยครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงพระกรุณาโปรดเกล้าตั้งแต่ให้หม่อมราโชทัยดำรงตำแหน่ง อธิบดีผู้พิพากษาต่างประเทศ ด้านวรรณกรรม หลังจาก หม่อมราโชทัยเดินทางกลับอังกฤษแล้ว ได้ทูลเกล้าถวายบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับการเดินทาง ไปกับคณะทูต แด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระยารัษฎานุประดิษฐ์มหิศรภักดี เป็นบุตรของพระยารัตนเศรษฐี เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อย เมื่ออายุได้ ยี่สิบห้า ปี ได้ถวายตัวเป็นมหาดเล็กในรัชกาลที่ห้า ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเมืองตรัง ผลงานด้านสำคัญ ด้านการคมนาคม ให้ความสำคัญ กับการคมนาคมมาก เพราะการคมนาคมที่ขยายตัวออกย่อมไม่เป็นประโยชน์ต่อการปกครอง การค้าขาย การปราบปรามโจรผู้ร้าย เป็นต้น ดังนั้นจึงปรากฏผลงานทางด้านการคมนาคมในทุกจังหวัดที่อยู่ภายใต้การบริหารงาน ด้านการเกษตร เป็นบุคคลแรกที่เชิญชวนให้เจ้านายและข้าราชการมาทำสวนยางให้ เป็นตัวอย่างและชักชวนให้ประชาชนเห็นประโยชน์ของการทำสวนยาง จึงเป็นผู้ริเริ่มนำนำพันธุ์ยางจากประเทศเพื่อนบ้านมาปลูกและแจกจ่ายให้กับราษฎร ด้านเศรษฐกิจ ได้ติดต่อบริษัทเหมืองแร่ในต่างประเทศมาเปิดบริการทำเหมืองแร่ในมณฑลภูเก็ต โดยทำให้ผลประโยชน์แก่ราชการแทนเรียกร้องค่าธรรมเนียม ถือว่าท่านสามารถบริหารราชการแผ่นดินให้มีความเจริญรุ่งเรือง ขึ้นได้โดยไม่หวังงบประมาณ ด้านการศึกษา ได้ทำการคัดเลือกบุตรหลานของข้าราชการในจังหวัดภูเก็ตส่งไปเรียนภาษาอังกฤษที่เกาะปีนัง บุคคลเหล่านี้ต่อมา ได้กลับมาทำคุณประโยชน์แก่ ทางราชการเป็นอย่างดี